สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนกลับมาพบกับรายการวิพากย์หุ้นอีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้ดิฉันธัญญาสุทวีปราโมชานนท์นักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ UOBKayHian ขอนำเสนอหุ้น ซี พี เอฟ เป็นหุ้นอีกตัวที่น่าสนใจในกลุ่มเกษตรและอาหารค่ะ สำหรับ ซี พี เอฟ นั้นนะคะทำธุรกิจ สี่ ด้านด้วยกันค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจอาหารสัตว์ สอง ธุรกิจเลี้ยงสัตว์หรือปศุสัตว์ สาม ธุรกิจอาหาร และ สี่ ธุรกิจค้าปลีกค่ะ ด้านโครงสร้างรายได้ในปีที่แล้วนั้นนะคะ แบ่งออกเป็นค่ะ ธุรกิจอาหารสัตว์นะคะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเลี้ยงสัตว์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจอาหาร สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าหากแบ่งรายได้ตามประเภทตามประเทศนะคะ จะได้ว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากธุรกิจในต่างประเทศ ขณะที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นรายได้จากประเทศไทย โดย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเป็นการขายภายในประเทศ ขณะที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ ส่วนทางด้านผลประกอบการนะคะ ที่จะประกาศในกลางเดือนหน้าสำหรับไตรมาสที่สองปีนี้ เราคาดว่าจะมีการฟื้นตัวที่ดี โดยคาดว่ากำไรสุทธิจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year และ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยแรงหนุนจาก หนึ่ง Margin ที่แข็งแกร่งของธุรกิจสัตว์บก โดยราคาหมูและไก่ที่อยู่ระดับที่ค่อนข้างสูง สอง ธุรกิจสัตว์น้ำฟื้นตัวดีขึ้น และ สาม ธุรกิจในต่างประเทศมีแนวโน้มเติบโตขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเวียดนาม อินเดีย ตุรกี และจีนค่ะ นอกจากนี้เราคาดว่ากำไรสุทธิในครึ่งหลังปีนี้จะดีกว่าในช่วงครึ่งแรกของปี ด้วยปัจจัยหนุนจากปัญหาโรคระบาด อี เอ็ม เอส หรือ Early Mortality Syndrome ในธุรกิจกุ้งจะคลี่คลายลงในครึ่งหลังปีนี้ ซึ่งก็จะทำให้ธุรกิจสัตว์น้ำของ ซี พี เอฟ นั้นฟื้นตัวดีขึ้น ประกอบกับคาดว่าราคาไก่และหมูจะยังแข็งแกร่ง ด้วยแรงหนุนจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้น ซึ่งก็จะสนับสนุนการบริโภคเนื้อสัตว์ และอุปสงค์ของไก่ที่เพิ่มขึ้น หลังประเทศญี่ปุ่นประกาศยกเลิกห้ามนำเข้าไก่ดิบจากไทยตั้งแต่ปลายปีก่อน อีกทั้งต้นทุนอาหารสัตว์ทั้งกากถั่วเหลืองและข้าวโพดจะอ่อนตัวลงในครึ่งหลังปีนี้ตามแนวโน้มของตลาดโลก ส่วนกรณีที่สหรัฐปรับลดอันดับด้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทยลงเป็น Tier สาม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนั้น เรามองว่าไม่กระทบต่อผลประกอบการของ ซี พี เอฟ อย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจาก ซี พี เอฟ มียอดส่งออกไปยังสหรัฐเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเท่านั้น และ ซี พี เอฟ ได้ยืนยันกับคู่ค้าว่าบริษัทไม่ได้สนับสนุนการใช้แรงงานที่ผิดกฎหมาย หรือการใช้แรงงานเยี่ยงทาสในธุรกิจประมง โดยสรุปแล้วเราแนะนำให้ลงทุนในหุ้น CPF เนื่องจาก หนึ่ง คาดว่าผลประกอบการไตรมาสที่ สอง ปีนี้จะฟื้นตัวดีขึ้นทั้ง Year on Year และ Q on Q สอง กำไรสุทธิในครึ่งหลังปีนี้จะดีกว่าครึ่งแรกของปีจากปัญหาโรคระบาด อี เอ็ม เอส ในธุรกิจกุ้งที่จะคลี่คลายลง ขณะที่ธุรกิจปศุสัตว์มีแนวโน้มดีต่อเนื่อง จากการที่ราคาเนื้อสัตว์อยู่ในระดับที่สูง และต้นทุนอาหารสัตว์นั้นต่ำลงค่ะ และ สาม ผลประกอบการนะคะไม่ถูกกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการที่ประเทศไทยถูกสหรัฐปรับลดอันดับด้านการค้ามนุษย์ลงสู่ระดับ tier สาม เราแนะนำซื้อหุ้น CPF นะคะ โดยราคาตลาดปัจจุบันมี upside จากราคาพื้นฐานที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ราว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการวิพากย์หุ้นอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ
UOBKayHian, your trusted broking partner.